อีโคคาร์ราคาน่ารักสุดประหยัดผ่อนเริ่มต้นเพียง 4,147 บาทตามไปชมกันเลยค่ะ จิ๋วแต่แจ๋วมาแล้วมาพร้อมความประหยัดนะคะสำหรับวันนี้นะคะห่างหายกันไปนานเลยสำหรับรถยนต์อีโคคาร์นะคะที่น่าใช้อีกหนึ่งคันที่มาแนะนำสำหรับวันนี้นะคะกับเจ้า MITSUBISHI MIRAGE นะคะ 1.2 GLX โมเดลปี 2016 คันนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันนะคะถึงความประหยัดและความน่าใช้ของเจ้าคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 1,200 ซีซี 78 แรงม้า 3 สูบนะคะเครื่องยนต์เล็กๆประหยัดน้ำมันนะคะสำหรับคันนี้นะ 23.3 เลยทีเดียวนะพ่อบอกได้เลยว่า Eco Car นะคะประหยัดมากนะคะสำหรับรุ่นนี้ก็จะเป็นตัว GLX นะคะ ไฟตัดหมอกไม่มีมาให้แต่ว่าเราสามารถติดตั้งเพิ่มให้ได้นะคะสำหรับคันนี้กระจังหน้าก็จะเป็นแบบรังผึ้ง ครอบด้วยโครเมียมนะตัวนี้เป็นโครเมียมก็ทำให้ดูสวยงามไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างยังมีมาให้นะคะไม่ลืมความปลอดภัยนะคะสำหรับคันนี้นะคะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้ด้วยนะคะส่วนล้อจะเป็นขอบ 14 นะคะตัวนี้จะเป็นล้อกระทะนะคะล้อกระทะขอบ 14 นะสำหรับ Mirage นะคะ 1.2 GLX นะโมเดลปี 2016 นะคะเดี๋ยวเรามาชมภายในกันน้องบริส ตัวนี้จะเป็นกุญแจรีโมทให้นะคะแล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะสำหรับ มิตซูบิชิอย่างที่บอกว่าเขาไม่แพงออปชั่นนะคะเพราะฉะนั้นภายในนะคะซูมเข้ามาเลยค่ะน้องบริส ภายในจะมีจอตรงกลางให้มาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวเรามาดูที่ไมล์กัน ไมล์อยู่ที่ 64,103 กิโลเท่านั้นเองนะคะโมเดลปี 16 17 18 19 20 21 รถ 5 ปีไมล์เพียง 64,103 กิโลถือว่าใช้งานน้อยมากๆนะสำหรับรถยนต์อีโคคาร์นะคะภายในก็จะเป็นแบบนี้นะคะที่เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ CVT นะคะตัวนี้นะมีแบบเป็นแบบขั้นบันไดตกแต่งด้วย piano black นะคะสำหรับคอนโซลตรงกลางนะคะก็จะตกแต่งด้วย piano black เช่นเดียวกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มาเดี๋ยวเราไปชมที่ในส่วนของด้านหลังกันตัวนี้จะเป็นแฮชแบ็ก5ประตูนะคะเป็นแฮชแบ็ก5ประตู ในส่วนของด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะผ้าเนาะภายในเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ด้านข้างก็จะตกแต่งด้วย piano black นะคะ สวยงามและลงตัวนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาบอกได้เลยว่าประหยัดมากนะคะ ผ่อนก็สบายๆนะสำหรับคันนี้มีสปอยเลอร์หลังมาให้ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะ เปิดที่ ข้างหลัง นะคะ มาเรามาดูด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่จะเป็นพวกกล่องใส่อุปกรณ์นะ แล้วก็มียางอะไหล่ ยางอะไหล่น้องวิซูมไม่เคยใช้งานแน่นอนใหม่กริบสำหรับยางอะไหล่นะคะ ตัวนี้เขาก็จะเพิ่มในส่วนของที่แบบที่วางกับ รองเท้าอะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงเนาะใช้ของจุกจิกในส่วนของเบาะด้านหลังถ้าเราไม่ได้ใช้งานสามารถพับเก็บลงไปได้เลยนะคะ เพราะนั้นสามารถใส่สัมภาระได้นะถึงจะเป็นแฮชแบ็ก5ประตู แต่ก็จุได้ถึงใจอยู่พอสมควรสำหรับใครที่ไม่ได้มีผู้โดยสารเนาะผู้โดยสารตอนหลังไม่มีนะคะ บอกได้เลยว่า ยังเก็บสัมภาระได้มาเรามาดูในส่วนของ ด้านหน้ากันนะคะ มาดูในส่วนของด้านหน้ากันนะคะสำหรับ เจ้ามิราจคันนี้ก่อนนะตัวนี้นะอาจจะเป็นโมเดลปี 2016 นะคะน้องบิ๊กซูมเข้ามา คันนี้เป็นรถอุบลเลยนะคะรถอุบลเดิมเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ลูกค้าอยู่ตะการนี่เอง <laughs> อุบลแท้เลยนะสำหรับคันนี้นะคะบอกได้เลยกับไมล์เพียง 64,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองกับความคุ้มค่าความประหยัดเดี๋ยวจะไปสตาร์ทเสียงเครื่องยนต์ให้ฟังและไปชมเครื่องยนต์ที่ด้านหน้ากันนะคะสำหรับคันนี้บอกได้เลยนะว่าเครดิตดีฟรีดาวน์จัดได้ล้นเลยแหละไม่ใช่แค่ฟรีดาวน์นะคะจัดเกินราคาขายเราได้อีกเลยนะคะเอาเงินไปทำทุนได้แต่ว่าก็ต้องยอมรับในค่างวดนะแต่ถ้าอยากได้ค่างวดเบาๆก็ จัดเต็มไปไม่ต้องจัดเกินนะคะสำหรับคันนี้นะ มาเดี๋ยวเรามาชม เสียงห้องเครื่องสำหรับ เครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะคะ3สูบ178 แรงม้ากับคันนี้นะคะมิราจ 1.2 GLX โมเดลปี 2016 สีดำคันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาชมกัน กับความเดิมของตัวรถ เครื่อง 3 สูบก็จะประมาณนี้น็อตไม่เคยขยับน็อตเดิมนะคะสำหรับคันนี้นะบอกได้เลยว่าสวยงามมากๆน็อตเดิมนะทุกจุดเลยเนี่ยดูอันนี้จะเป็นแผงตัวกันความร้อนนะคะมาดูที่คานด้านหน้ากันนะ ตัวนี้ นะคะจุดอาร์คนะดูนะน้องบิ๊กซูมนิดนึงหน่อยจุดอาร์คจากโรงงานเดิมๆนะรถโมเดลปี 2016 นะคะคานหน้านะคะเดิมทุกจุดเลยนะสำหรับคันนี้บอกว่าเลยว่าสวยงามแล้วก็น่าใช้มากๆกับเครื่องยนต์ 3 สูบนะคะเครื่องยนต์ 1,200 ซีซี 78 แรงม้าสำหรับ Eco Car MITSUBISHI MIRAGE ผ่อนเบาๆแบบไหนนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะกับราคา 279,000 บาทนะคะ 279,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง 4,147 บาทนะคะ เบอร์โทรที่ให้ไว้ด้านล่างนะคะ ยกหูโทรสอบถามมดได้เลย กับราคาเบาๆ ในยุค safe ๆแบบนี้ รถ 5 ปีไมล์เพียง 60,000 64,000เฉลี่ยแล้วใช้น้อยมากๆสำหรับ Eco Car นะคะ กับราคาพิเศษสุดๆนะคะ 279,000 บาทนะคะสำหรับเจ้า Mitsubishi Mirage 1.2 GLX โมเดล 2016 คันนี้บอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะมดก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ